วายโลด หรือว่าไหว้สานะคะพี่น้องปองป่าจากข้า ในนามของพระพญาอุทัยเทวีศรีธัญญาแห่งเมืองคองคก นะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็สิมาขอร้องเพลงนะคะจากเมืองคองคกปกติสิร้องอยู่ใต้โอ่งใต้แอ่งนะพี่น้องแบบมื้อนี้ก็สิมาขอร้องอยู่ในนี่ล่ะห้องอัดห้องนี่นะคะพี่น้องปองป่ายอืมมื้อนี้มาแบบสมิลามากเลยสมิลามาเห่านะคะพี่น้องปองไปจากมันสีเห่ามันสีสวบล่ะค่ะพี่น้องปองไปเนาะอันนี้นะคะเป็นของที่อยู่ในบ้านเรานะคะเดี๋ยวมาบอกกันแล้วกันนะคะพี่น้องปองไปเดี๋ยวตอนนี้ไปร้องเพลงก่อนนะคะพี่น้องเนาะเพลงนี้มีชื่อว่า ลูกเสียลูกเสียในที่นี้บ่แม่นลูกเสียลูกหายลูก ไปจากเข้าทางใดบ่แม่นได้ค่ะพี่น้องลูกเสือค่ะพี่น้องมามาฟังกันเลยนะคะพี่น้องกับมาดามกับคออ่าลองอยู่ข้างองค์ข้างแองเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะคะเนาะในนามของพระอุทัยเทวีศรีธัญญาแห่งเมืองคองคก จัดไปค่ะ ผิดขี้กับยาบากันเด้อ ก็ได้เราอยู่กันมาเท่าไร แค่เธอมีใครทำไมไม่รู้ และพอพี่ถามพันนั้นพันนี้ และพอพี่ถามน้องรับไม่ได้ น้องบอกว่ารักพี่มากว่าใคร น้องบอกว่ารักพี่ไม่นอกใจ ไม่คิดมาก่อนว่าเป็นไปได้ เรามีลูกชายด้วยกันสองคน แล้วถ้าลูกถามว่าแม่ไปไหน จะให้พี่แลงกับลูกว่าอย่างไร บอกลูกว่าน้องไปทำงานไกล บอกลูกว่าน้องไปมีแฟนใหม่ Why you don't tell when you want go? Why you don't love when you don't say? The little boy calling say mom, somebody wishing you come back again. Why you don't tell when you want go? Why you don't say when you don't love? The little boy calling say mom, somebody wishing you come back again. ไม่คิดมาก่อนว่าเป็นไปได้ เรามีลูกชายด้วยกันสองคน แล้วถ้าลูกถามว่าแม่ไปไหน จะให้พี่แลนกับลูกว่าอย่างไร บอกลูกว่าน้องไปทำงานไกล บอกลูกว่าน้องไปมีพ่อใหม่ Why you don't tell when you won't go? Why you don't love when you don't say? To little boy calling say mom, somebody wishing you come back again. Why you don't tell when you won't go? Why you don't say? Why you don't love? To little boy calling say mom, somebody wishing you come back again. Why you don't tell when you won't go? Why you don't say? Why you don't love? To little boy calling say mom, somebody wishing you come back again. จบไปค่ะพี่น้องเกือบใจขาดนะพี่น้องนะส่วนที่เทิงหัวนี่นะคะกสิมาบอกมาสิเสลยเลยนะคะพี่น้องจ๋าปกติแล้วเมืองอังกฤษเมืองผู้ดีเวลาเข้าออกงานหรูหราวิลิศมาราของเขานี่เขาสิมีหมวกราคาแพงๆใส่แบบออกจากดีไซน์นอกดีไซเนอร์พุ่นนะคะพี่น้องปองไปส่วนของมาดามก็ต้องไปดีไซเนอร์ไซเนอร์ที่อย่างดอกค่ะพี่น้องจ๋าเป็นของใช้ในบ้านเอามารีไซเคิลทำให้มันสวยมันก็สวยนะคะ มันมีทำได้หลายวิธีด้วยแต่อันนี้คือมาดามแบบว่าเอาแบบว่าเออเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะว่ามันเป็นอะไรพกพาได้แล้วก็การที่บอกว่าอยู่หัวดีมากเลยนะจ๊ะนะติดกระบาลเขาได้ดีเลยนะคะเป็นอะไรนะทุมทุมทุมนะคะพระอุทัยเทวีศรีธัญญาแห่งเมืองคองคกจะมาขอแนะนำนะจ๊ะรีวิวให้เลยนะคะ two in one ของสิ่งนี้ก็คือติงตริง พี่น้องว่าอีหยังล่ะหือโอ๊ยหน้าผากก็ยังไม่กันนะคะ ยายขัดโตพี่น้องจ้ายายขัดโตเนี่ยยายขัดโตเนี่ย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 เอามาเฮ็ดให้มันสวยมันอลังการร่างแต่มันก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องมันมีอันนี้ให้มานำเนี่ยเห็นบ่แนวนี้ละแนวดีพี่น้องเฮามากระมัดผมขึ้นกระบาลเฮาให้เสียให้เรียบร้อยรวบขึ้นไปให้ดอกให้ไรเปิดหน้าผากเปิดหูเฮงเปิดเหมือนว่าจะเปิดข้างล่างกับพ่อนะคะพี่น้องนะคะแล้วก็เอาอันนี้นะคะมาคล้องพี่น้อง คล้องเข้าไปในกระจุกบนหัวเรานี่แหละนะคะเนี่ยเข้าไปพอดีเป๊ะนี่จัดสวดทรงเจ้าเสียมันไปทรงใดนะคะไปซ้ายไปขวาเล็กซ้ายโยกขวาก้มต่ำนะคะประมาณประมาณนั้นเลยพี่น้องนะนี่เห็นปะจะดึงให้มันมาเป็นเพอเวอร์อยู่อย่างนี้ก็ได้หรือจะไปมันเป็นข้างๆให้มันสวยอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่มาแล้วก็จะมีอันนึงกิฟนะคะกิฟนี่จะเป็นกิฟดำกิฟสีกิฟยังก็ตามแต่นะคะหนีบเข้าไปโลดเนี่ยค่ะพี่น้องปองไปนะรู้รามาไม่เห่าแต่ค่ะว่าม้าสีสวบโลดละพี่น้องจ้าเพราะว่าสวยร่างกายสวยสยองสวยสยดสวยสยองมากนะคะพี่น้องจ้าถ้ามันมีสีชมพูสีอะไรเรามาทำได้อีกแห่งสวยเลิศเลิศร่างกายด้านแปดนะคะเอาของเก่าเรามารีไซเคิลใหม่ได้นะคะใส่ให้มันฟูซะก่อนใส่มันคุ้มค่าซะก่อนตอนแรกมาดามมาเซลทีมเราได้อ้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเอ๊ะมันเหมือน หมวกที่เขาเอามาใส่เวลาเขาออกงานหรูหรามากเลยนะคะพี่น้องเอามาซักนะคะใส่แล้วเรียกว่าแม่นเอามาใส่หัวดีน้ำสิย่อยโปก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 นะคะพี่น้องจ้าเออนะคะเอามาซักตากแดดให้มันแห้งอ่ามาซักตากแดดมันแห้งแล้วมันจะ ออกมาในลักษณะแบบนี้มันสิฟูฟ่องถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาอันใหม่มันก็สิยุ่มยุ่มยุ่มสินะคะแต่ว่าอันยุ่มไม่ก็สวยนะคะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่กันแล้วกันนะอันนี้เอาตอนที่ว่าใช้ไปแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็มาใส่แบบ Come back again, why you don't love, why you don't say ประมาณนั้นแหละพี่น้องจ้านี่นะคะสวยละสวยหรูหราหมาเฮาบ่พี่น้อง วิลลิสมรา แค่นี้แหละเด้อพี่น้องปองไปจ้าเฮ็ดหยังเรามีความสุขแค่ไปโลดค่ะนะคะตอนนี้นะคะอ่าคนที่ดังที่สุดในโลกโซเชียลก็คือพระมหาเทวีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะของข่อยก็สิเป็นพระมหาอุทัยเทวีศรีธัญญาแห่งเมืองคองคกนะคะพี่น้องปองไปนะเฮ็ดไปแล้วบ่ได้เดือดร้อนไผเฮ็ดไปค่ะพี่น้องจ้าความสุขของเฮาอยู่ที่ใจนะคะพี่น้องถ้าเฮามีความสุขถ้าเฮายิ้มแย้มแจ่มใสเฮ็ดให้คนหัวเราะเฮ็ดให้คนอันนี้ได้มันเป็นบุญค่ะพี่น้องจ้าอย่าไปซีเรียสค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิบ่สวยนะคะต้องสวยนะคะพี่น้องตั้งแต่จ๋านะคะเนาะสวยแบบมาดามเนี่ยอืมสวยแบบสยองอ่ะสวยสะพรึงอ่ะนะคะเห็นแล้วต้องโอ้โหนะคะพี่น้องจ๋าต้องกราบนะคะต้องไหว้สานะคะเห็นแล้วต้องไหว้สานะคะนะคะจากที่ว่าเกิดเคยใส่นะคะนะคะอาจจะมาเป็นแบบพนักคะนะคะหรือว่าเยาวรุ่นที่รับฟังอยู่ก็พิจารณาพิจารณานะจ๊ะมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกทำไปค่ะสิ่งไหนมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนใครทำไปนะคะก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนบ้านหลังคนเบาบเก่งแค่นี้แหละค่ะพี่น้องปองไปจ้าเป็นหน้าที่ผ่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ